สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า กับคุณไอรดาวันโมคพาและดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ค่ะ
ค่ะสำหรับข่าวเด่นที่น่าติดตามในวันนี้นะคะจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้จัดงานรำลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวมหาพระมหาเจษฎาราชเจ้านะคะส่วนร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงก็ลงพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเพื่อมอบนโยบายเกี่ยวกับการปราบปรามยาเสพติดนะคะส่วนวันนี้ค่ะเราจะไปติดตามสถิติโรคในฤดูร้อนนะคะซึ่งพบคนป่วยโรคระบบทางเดินหายใจรวมไปถึงโรคทางเดินอาหารเป็นพิษมากกว่า สามพัน คนค่ะติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ที่โต๊ะข่าวท้องถิ่นในวันนี้ค่ะ
มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาค่ะ วันนี้มีคำถามถามว่าจังหวัดใดพบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงมากที่สุดค่ะ ข้อหนึ่ง จังหวัดอุบลราชธานี ข้อสอง จังหวัดศรีสะเกษทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกนะคะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ ผู้โชคดีในวันนี้จะได้รับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาจำนวนสองที่นั่งค่ะ มาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจนะคะ ร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรีมอบนโยบายปราบปรามยาเสพติด เน้นย้ำค่ะให้ตำรวจในพื้นที่นะคะ ลงไปพบปะกับประชาชนให้มากขึ้น พร้อมระบุว่าฐานการผลิตยาเสพติดไม่ได้อยู่ในประเทศไทยค่ะ ที่ห้องประชุมไพพยอมมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุง รองนายกรัฐมนตรีในฐานะผู้อำนวยการศูนย์พลังแผ่นดินเอาชนะยาเสพติดแห่งชาติ พร้อมด้วยคณะกรรมการปราบปรามยาเสพติดเดินทางมามอบนโยบาย งานด้านการป้องกันปราบปรามยาเสพติดให้กับหน่วยงานราชการที่เกี่ยวข้องทั้งฝ่ายพลเรือนตำรวจทหาร รวมถึงกำนันผู้ใหญ่บ้านผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในจังหวัดอุบลราชธานีกว่า สามพันห้าร้อย คนร้อยตำรวจเอกดรเฉลิมอยู่บำรุงได้กล่าวว่าสถานการณ์ยาเสพติดในขณะนี้กระบวนการค้ายาเริ่มเปลี่ยนแปลงเส้นทางการลำเลียงยาบ้าจากเดิมมักลำเลียงเข้าทางภาคเหนือแต่ถูกกดดันอย่างหนักจึงเปลี่ยนมาลำเลียงเข้าทางภาคอีสานตามแนวชายแดนฝั่งประเทศเพื่อนบ้านโดยเฉพาะตามแนวแม่น้ำโขงโดยในพื้นที่รับผิดชอบของตำรวจภูธรภาคสามได้กำชับให้พลตำรวจโทภานุเกิดลาภผลผู้บัญชาการภาคสามให้นายดาบหรือนายตำรวจชั้นประทวนในท้องที่ลงพื้นที่พบปะกับประชาชนกำนันผู้ใหญ่บ้านเพื่อให้มีส่วนร่วมในการป้องกันยาเสพติดอย่างได้กล่าวอีกว่าฐานการผลิตยาเสพติดไม่ได้อยู่ในประเทศไทยและในเร็วๆนี้จะเดินทางไปพบปะประเทศเพื่อนบ้านเพื่อขอความร่วมมือในการป้องกันยาเสพติดอย่างจริงจัง นอกจากนี้ยังให้ผู้ว่าราชการจังหวัดค่ะได้จับมือกับผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดและผู้กำกับการจับมือกับนายอำเภอเพื่อเป็นการบูรณาการในการดำเนินงานให้มีสิทธิให้มีประสิทธิภาพและที่สำคัญจะต้องเพิ่มความถี่ในการตรวจจับเส้นทางในการลำเลียงยาเสพติดตั้งแต่จังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและอำนาจเจริญ
เนี่ยนะไอกระบวนการค้ายาเสพติดเนี่ยมันกำลังเปลี่ยนเส้นทาง จากภาคเหนือ บางส่วนเนี่ย เข้ามาทางภาคอีสาน เราก็ต้องมาแก้ปัญหาที่ต้นเหตุ ถ้าเราสกัดกั้น ชายแดนได้ มันก็แก้ไขปัญหาง่าย ผมได้บอกท่านผู้บัญชาการภาคสามนะ ให้เอากำลังส่วนหนึ่ง ร่วมกับ ตำรวจตระเวนชายแดน ร่วมกับ ทหารบก ทหารเรือ ไปสกัดกั้น ที่อำเภอเขมราฐ ตาลสุม แล้วก็ อำเภอชานุมาน แล้วต้องบูรณาการตั้งด่านให้ถี่ขึ้น การสกัดสารตั้งต้น การป้องกัน การป้องกัน การบำบัดรักษาและการปราบปรามมันไม่สำเร็จ ต้องใช้พลังพี่น้องประชาชน เป็นพลังแผ่นดิน เราได้รับความร่วมมือเป็นอย่างดีโดยเฉพาะช่องทางการเอา สารซูโด ออกไป เพื่อเป็นต้นทางในการผลิตยาเสพติดเราก็ได้เบาะแสมาจากพี่น้องประชาชนและเจ้าหน้าที่ราชการที่เขายังรักคุณงามความดีและรักบ้านรักเมือง นะครับเพื่อการทำนิติกรรมสัญญา
ส่วนทางด้านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีค่ะก็ได้นำส่วนราชการวางพานพุ่มดอกไม้สดในพิธีวันรำลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ ที่ห้องประชุมไพรพยอมหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีนายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานในพิธีวันรำลึกพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหาเจษฎาราชเจ้าและวันข้าราชการพลเรือนประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า โดยมีหน่วยงานจากส่วนราชการร่วมวางพานพุ่มดอกไม้สดเพื่อรำลึกถึงพระองค์ท่านทรงสร้างคุณประโยชน์ให้แก่ประเทศชาติเจริญรุ่งเรืองมาจนถึงทุกวันนี้หลังจากนั้นผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้อัญเชิญพระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวพระราชทานเนื่องในวัน ข้าราชการพลเรือนและอ่านสารนายกรัฐมนตรีนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรพร้อมทั้งมอบประกาศเกียรติบัตรแก่ข้าราชการพลเรือนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ จำนวน แปด ราย ซึ่งมติคณะรัฐมนตรีมีมติให้วันที่ หนึ่ง เมษายนของทุกปีเป็นวันข้าราชการพลเรือนเพื่อเป็นการยกย่องส่งเสริมข้าราชการที่มีความประพฤติดีมีผลการปฏิบัติงานดีเด่นและอุทิศตนเพื่อราชการและประชาชนให้ปรากฏแก่สาธารณชน
เป็นข้าราชการ ในสังกัดกระทรวงมหาดไทยดิฉันได้ยึดถือ คำของพระยาดำรงราชานุภาพนะคะที่ท่านเคยกล่าวไว้ว่าข้าราชการไม่ใช่อภิสิทธิชน แต่เป็นผู้ที่จะต้องรับใช้ประชาชนและทำตัวเป็นแบบอย่างที่ดี ของสังคมโดยทั่วไปนะคะเพราะฉะนั้นในส่วนนี้ก็จะยังคงอยู่ในจิตใจ ตั้งแต่เริ่มตั้งแต่ นะคะในเรื่องของของการครองตนดิฉันได้นำแนวทางเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้ในการดำเนินชีวิตของตัวเองมีความสุขแบบแบบพอเพียงนะคะ เอ่อ เริ่มตั้งแต่คือในชีวิตราชการเราซึ่งเป็นอาชีพซึ่งไม่ไม่ได้เป็นอาชีพที่จะต้องแสวงหาความร่ำรวยเงินเดือนในแต่ละเดือนนะคะเรา มีพอกินพอใช้โดยไม่ใช้จ่ายฟุ่มเฟือยก็จะเหลือส่วนหนึ่ง ไว้ไว้เก็บใช้เมื่อยามจำเป็นนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของการแบ่งปันในส่วนนี้
โรคที่ เจ็ด จังหวัดอุบลราชธานีนะคะได้เผยถึงสถิติโรคในฤดูร้อนค่ะมีคนป่วยระบบทางเดินอาหารเป็นพิษในหนึ่งปีนะคะมากกว่า สามพัน รายค่ะต่อจังหวัดและก็แนะนำผู้บริโภคให้เลือกเนื้อสัตว์ปรุงเป็นอาหารอย่างระมัดระวังค่ะ วันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า เวลา สิบนาฬิกาสามสิบนาทีนายแพทย์สรายุทธอุตมังคพงศ์ผู้อำนวยการสำนักงานป้องกันควบคุมโรคที่ เจ็ด กล่าวถึงสถานการณ์โรคอุจจาระร่วงในพื้นที่ว่าจังหวัดที่พบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงมากที่สุดคือจังหวัดอุบลราชธานีพบผู้ป่วยแล้ว หนึ่งหมื่นห้าร้อยยี่สิบหก คนรองลงมาคือจังหวัดศรีสะเกษ เก้าพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด คนแต่ยังไม่พบผู้เสียชีวิตนายแพทย์สรายุทธได้กล่าวอีกว่าในช่วงวันที่ แปดถึงสิบสี่ เมษายนนี้กรมควบคุมโรคได้กำหนดให้เป็นสัปดาห์รณรงค์ป้องกันโรคอาหารเป็นพิษจึงอยากให้พี่น้องประชาชนทุกคนป้องกันตนเองจากโรคอาหารเป็นพิษโดยระมัดระวังการเลือกซื้อผลิตภัณฑ์จากเนื้อสัตว์ในหน้าร้อนเพราะปัจจุบันยังพบการปนเปื้อนของเชื้อจุลินทรีย์ซึ่งก่อให้เกิดโรคอุจจาระร่วงโรคอาหารเป็นพิษและโรคทางเดินอาหารส่วนน้ำปลาร้าค่ะควรผ่านกระบวนการต้มให้สุกก่อนควรนำให้สุกก่อนนะคะค่อยนำมาประกอบอาหารควรเลือกรับประทานอาหารที่ปรุงสุกร้อนและสะอาดอาหารปรุงสุกคืออาหารที่ปรุงเองหรือเลือกรับประทานอาหารที่ผู้อื่นปรุงสุกอย่างทั่วถึงร้อนคืออุ่นอาหารให้ร้อนหรือเดือดอย่างทั่วถึงสะอาดคือสะอาดก่อนรับประทานล้างมือให้สะอาดก่อนปรุงหรือรับประทานอาหารและการทำความสะอาดหลังการขับถ่ายค่ะ
ทางด้านศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวารินชำราบค่ะ จังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดโครงการปลูกการอ่านสานปัญญา สอง เมษารักการอ่านค่ะ ที่ศูนย์การศึกษานอกโรงเรียนอำเภอวารินชำราบจังหวัดอุบลราชธานี นายสุรพลสายพันธ์ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีเป็นประธานพิธีเปิดโครงการปลูกการอ่านสานปัญญา สอง เมษารักการอ่านพร้อมพิธีลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีและปลูกต้นไม้เพื่อแสดงถึงความจงรักภักดีและสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านที่ทรงบำเพ็ญพระราชกรณียกิจนานับประการอีกทั้งยังเป็นการอุปถัมภ์ค้ำชูในการส่งเสริมงานด้านศิลปะวัฒนธรรมไทยและการรักการอ่านเพื่อให้สังคมไทยเป็นสังคมแห่งการเรียนรู้ตลอดไปสำหรับกิจกรรมภายในงานประกอบด้วยการลงนามถวายพระพรสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีของบรรดากำนันผู้ใหญ่บ้านและนักเรียนกศน.อำเภอวารินชำราบการจัดนิทรรศการพระราชกรณียกิจของพระองค์ที่ทรงคุณค่าในเรื่องของการส่งเสริมการรักการอ่านการปลูกต้นไม้รักการอ่านการประกวดสรพัญญะและพิธีมอบประกาศนียบัตรแก่ศูนย์การศึกษาตำบลที่ส่งเสริมการรักการอ่านดีเด่นอีกด้วยโดยมีหน่วยงานราชการทหารจากมทบสองสองและประชาชนชาวเมืองวารินชำราบเข้าร่วมกิจกรรมกว่า ห้าร้อย คนทั้งนี้ในวันที่ สอง เมษายนของทุกปีเป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีอีกทั้งรัฐบาลยังประกาศให้เป็นวันอนุรักษ์มรดกไทยและวันรักการอ่านเพื่อรณรงค์สร้างความเข้าใจสร้างจิตสำนึกและความรักหวงแหนในมรดกทางศิลปะวัฒนธรรมของชาติไทยรวมทั้งให้ประชาชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพิทักษ์รักษามรดกทางวัฒนธรรมอันเป็นเอกลักษณ์ของชาติให้มากยิ่งขึ้น
ทางด้านกระทรวงสาธารณสุขค่ะได้คุมเข้มเรื่องของการขายเหล้าในช่วงของเทศกาลสงกรานต์นะคะให้สสจ.ทั่วประเทศค่ะสุ่มตรวจร้านค้าค่ะปั๊มน้ำมันสถานบันเทิงลงโทษทันทีหากมีการฝ่าฝืนค่ะ กระทรวงสาธารณสุขคุมเข้มการจำหน่ายสุราในช่วงเทศกาลสงกรานต์โดยกำหนดให้สำนักงานคณะกรรมการควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์สำนักงานป้องกันควบคุมโรคทุกเขตและสำนักงานสาธารณสุขจังหวัดทั่วประเทศออกสุ่มตรวจการขายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ทุกประเภทตามสถานประกอบการสวนสาธารณะสถานที่ราชการปั๊มน้ำมันปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงปั๊มแก๊สและร้านค้าในวัดโรงเรียนเพื่อเฝ้าระวังการกระทำผิดตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด อย่างเคร่งครัดเริ่มตั้งแต่วันที่ เก้า เมษายนไปจนถึงวันที่ สิบแปด เมษายนนี้เน้นสถานที่ห้ามขายเวลาห้ามขายสถานที่ห้ามดื่มอายุผู้ซื้อหากพบมีการฝ่าฝืนให้ลงโทษทันทีนอกจากนี้ค่ะยังให้อสม.ทั่วประเทศรณรงค์ร้านค้าในหมู่บ้านปฏิบัติตามกฎหมายพร้อมจัดกิจกรรมรณรงค์สงกรานต์สนุกได้ไร้แอลกอฮอล์โดยรณรงค์ให้ประชาชนทุกคนให้ปฏิบัติตามกฎหมายลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์และให้คนไทยทุกคนเข้าวัดทำบุญเป็นสิริมงคลต่อชีวิตในการเริ่มต้นวันปีใหม่ไทยซึ่งวัดเป็นสถานที่ห้ามจำหน่ายและห้ามเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ตามพระราชบัญญัติควบคุมเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ทั้งนี้ค่ะอายุขั้นต่ำของผู้ซื้อต้องไม่ต่ำกว่า ยี่สิบ ปีและห้ามจำหน่ายในลักษณะลดแลกแจกแถมด้วย โดยในการดำเนินงานให้สำเร็จค่ะจะต้องใช้มาตรการเฝ้าระวังและบังคับใช้กฎหมายควบคู่ไปกับการรณรงค์ให้ลดละเลิกการดื่มเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ในโดยเฉพาะในช่วงเทศกาลสำคัญคือวันสงกรานต์ค่ะ
ส่วนททท.อุบลนะคะก็ต้อนรับคณะทัวร์ท่องเที่ยวทางรถไฟ สิบห้า เส้นทางหรรษา เส้นทางสายอุบลราชธานีกรุงเทพเที่ยวเมืองดอกบัวทัวร์ สามพัน โบกยนต์น้ำตกคอนพะเพ็งค่ะ นางสาวยุพาปานรอดผู้อำนวยการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงานอุบลราชธานีมาต้อนรับคณะทัวร์ท่องเที่ยวทางรถไฟ สิบห้า เส้นทางหรรษาเส้นทางสายอุบลราชธานีกรุงเทพเที่ยวเมืองดอกบัวทัวร์ สามพัน โบกยนต์น้ำตกคอนพะเพ็งนำนักท่องเที่ยวจากกรุงเทพมหานครกว่า หนึ่งร้อย คนเดินทางมาท่องเที่ยวยังจังหวัดอุบลราชธานีในวันที่ สามสิบเอ็ด มีนาคมถึงวันที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า รวม สามวัน สองคืนเพื่อเยี่ยมชมแหล่งท่องเที่ยวที่สำคัญของจังหวัดอุบลราชธานีอย่างเช่นเส้นทางกราบนมัสการพระพุทธรูปศักดิ์สิทธิ์ในเมืองอุบลราชธานีและแหล่งท่องเที่ยวทางธรณีวิทยา สามพัน โบกเป็นต้นซึ่งการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ร่วมกับการรถไฟแห่งประเทศไทยและกลุ่มพันธมิตรสี่สมาคมธุรกิจการท่องเที่ยวซึ่งประกอบด้วยสมาคมธุรกิจท่องเที่ยวภายในประเทศสมาคมท่องเที่ยวเชิงอนุรักษ์และผจญภัยสมาคมส่งเสริมธุรกิจท่องเที่ยวไทยและสมาคมผู้ประกอบการนำเที่ยวไทยร่วมกันส่งเสริมการขายแพ็กเกจท่องเที่ยวทางรถไฟภายใต้ธีม สิบห้า เส้นทางหรรษานั่งรถไฟไปกอดหมอกหยอกสายลมชมอารยธรรมให้ครอบคลุมทั้ง ห้า ภูมิภาคในช่วงเดือนมกราคมถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้าโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อส่งเสริมและกระตุ้นให้เกิดการเดินทางท่องเที่ยวทางรถไฟไปสู่พื้นที่ต่างๆทั่วประเทศมากยิ่งขึ้นผู้อำนวยการการท่องเที่ยวสำนักงานอุบลราชธานีกล่าวว่านักท่องเที่ยวที่เดินทางเข้ามาจำนวนดังกล่าวเป็นกลุ่มนักท่องเที่ยววัยทำงานที่เคยเดินทางเข้าท่องเที่ยวยังจังหวัดอุบลราชธานีซึ่งยังคงมีความประทับใจกับความสวยงามของแหล่งท่องเที่ยวโดยเฉพาะอย่างยิ่งแหล่งท่องเที่ยวทางธรรมชาติของจังหวัดอุบลราชธานีและยังมาใช้จ่ายในจังหวัดอุบลซึ่งคาดว่าจะเกิดรายได้จากการท่องเที่ยวเข้าพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีไม่น้อยกว่าครึ่งล้านบาทอันเป็นการส่งเสริมให้นักท่องเที่ยวชาวไทยเดินทางท่องเที่ยวภายในประเทศให้เพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ร้านจำหน่ายเสื้อผ้าลายดอกในพื้นที่อุบลราชธานีและก็ร้านจำหน่ายปืนฉีดน้ำในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีเริ่มมีสีสันมากยิ่งขึ้นค่ะซึ่งก็เป็นการสร้างสีสันในช่วงเทศกาลสงกรานต์ค่ะ บรรยากาศการจำหน่ายเสื้อเล่นน้ำสงกรานต์และปืนฉีดน้ำในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีพบว่ากลุ่มร้านค้าจำนวนมากนำเสื้อผ้าที่เป็นลายดอกไม้สีสันสดใสและสวยงามมาวางจำหน่ายกันเป็นจำนวนมากโดยเฉพาะที่ร้านรุ่งทรัพย์ของนางวิรยาสถาพลสวัสดิ์ซึ่งตั้งอยู่ชุมชนตลาดสดบ้านดูเปิดเผยว่าในช่วงรับเทศกาลสงกรานต์ตนสั่งนำเข้าเสื้อลายดอกไม้จากโรงงานที่กรุงเทพมหานครมาวางจำหน่ายกว่า สองพัน ตัวตามราคารับเฉลี่ยตัวละ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทโดยเมื่อนำมาตั้งราคาจำหน่ายที่ร้านจะมีราคาตั้งแต่ เก้าสิบเก้า ไปจนถึง สามร้อยห้าสิบ บาทแต่ที่นิยมมากที่สุดของลูกค้าคือราคา สองร้ ร้อยห้าสิบ บาท เพราะเป็นขนาดเสื้อผ้าที่ปานกลาง ส่วนรายได้ในช่วงที่ผ่านมาค่ะ ทางร้านของตนถือว่ายังเป็นรายได้ที่ไม่มากนัก ซึ่งเมื่อเทียบกับสาม เมื่อเทียบกับช่วง สาม ปีที่ผ่านมา ทางร้านจะวางจำหน่ายเสื้อสงกรานต์เฉลี่ยประมาณ หกถึงเจ็ด บล็อก หรือจำนวนกว่า หนึ่งพัน ตัว และนี่อาจจะเป็นเพราะปัญหาบ้านเมืองที่ไม่สงบ รวมทั้งค่าครองชีพในแต่ละคนที่อย่างย่ำแย่ จึงทำให้ประชาชนส่วนใหญ่อย่างรูดซิปกระเป๋า การใช้จ่ายเงินอย่างประหยัด แต่ก็มีหน่วยงานภาครัฐมาซื้อเป็นกลุ่มใหญ่ๆเช่นกันขณะทางด้านร้านจำหน่ายอุปกรณ์ปืนฉีดน้ำในเขตตลาดชุมชนบ้านดู่อีกราย ผู้สื่อข่าวตระเวนสำรวจกลับพบว่ายอดการจำหน่ายปืนฉีดน้ำมีมากกว่าทุกๆปี แต่สลับกันในด้านของตลาด ของขนาดของปืนฉีดน้ำเท่านั้นค่ะ ซึ่งเมื่อเมื่อเทียบกับปีก่อนๆนะคะ ผู้คนจะสนใจเลือกซื้อปืนฉีดน้ำที่มีขนาดใหญ่ในราคาแพงประมาณ หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท แต่ในปีนี้ผู้คนสนใจเลือกซื้อปืนฉีดน้ำขนาดเล็กๆ พอเหมาะมือที่มีราคาถูกอยู่ที่ ยี่สิบถึงหนึ่งร้อย บาท ทั้งนี้เหตุที่ชาวบ้านนิยมซื้อเสื้อลายดอกไม้มาสวมใส่เล่นน้ำสงกรานต์ก็เพราะต้องการสื่อให้ประชาชนส่วนใหญ่เห็นว่าทุกคนร่วมรณรงค์กันปลูกต้นไม้เพื่อเป็นการรักโลกรักโลกค่ะที่กำลังร้อนขึ้นเรื่อยๆค่ะ
มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นจังหวัดอุบลราชธานีก็ได้จัดพิธีมอบปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรให้กับผู้สำเร็จการศึกษาปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ บรรยากาศการรับมอบปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นแก่ผู้ศึกษาที่สำเร็จการศึกษาในปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นไปด้วยความอบอุ่นโดยมีพ่อแม่ผู้ปกครองของบัณฑิตเดินทางมาร่วมแสดงความยินดีกับบุตรหลานคับคั่งนะคะทางด้านดรวีรศักดิ์จีนารัตน์ประธานกรรมการบริหารมหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นก็ได้เปิดเผยว่าทางมหาวิทยาลัยจะมีการจัดพิธีมอบปริญญาบัตรและประกาศนียบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาขึ้นทุกปีเพื่อเป็นการแสดงความยินดีกับอีกหนึ่งก้าวของบรรดาบัณฑิตที่จะตบจบการศึกษาซึ่งถือเป็นกำลังหลักสำคัญในการที่จะนำความรู้ความสามารถที่ได้ศึกษาก้าวเข้าสู่วัยทำงานเป็นผู้ใหญ่ที่ดีในสังคมอันจะนำไปสู่การพัฒนาประเทศชาติให้เจริญรุ่งเรืองต่อไปทั้งนี้มหาวิทยาลัยการจัดการและเทคโนโลยีอีสเทิร์นและวิทยาลัยอาชีวศึกษาโปลีเทคนิคภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีโดยมีสาขาอยู่ที่จังหวัดอำนาจเจริญได้ทำการเปิดการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นปวชถึงปริญญาเอกในหลากหลายสาขาวิชาชีพที่ครอบคลุมทุกความต้องการในการเรียนรู้ด้วยระบบเทคโนโลยีและสาธารณูปโภคที่ครบครันและถือเป็นอีกหน่วยงานหนึ่งที่ได้จัดกิจกรรมเพื่อช่วยเหลือสังคมอย่างต่อเนื่องค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดกันที่ตลาดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูค่ะ เนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท เนื้อหมูสันนอกค่ะ ราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยยี่สิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าบาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละหกสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยบาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละเก้าสิบบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อย หนึ่งร้อยห้าบาทค่ะไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละเก้าสิบห้าบาทไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละเก้าสิบบาทไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละแปดสิบห้าบาทส่วนราคาผักสดค่ะผักคะน้าราคากิโลกรัมละสิบบาทกะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละสิบห้าบาทกระเทียมราคากิโลกรัมละสี่สิบบาทหอมแดงราคากิโลกรัมละยี่สิบบาทค่ะ
ติดตามต่อกับพยากรณ์อากาศประจำวันจันทร์ที่ สอง เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ค่ะ พยากรณ์อากาศตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศาเซลเซียส ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นในตอนเช้าและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวัน โดยมีฝนฟ้าคะนองและลมกระโชกแรงบางแห่งประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ของพื้นที่ ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบเอ็ด องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมือง ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบแปดนาฬิกาสิบสามนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะใดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา ห้านาฬิกาห้าสิบเอ็ดนาทีค่ะ ติดตามกันที่สภาพอากาศที่ประเทศเวียดนามนะคะ ที่กรุงฮานอย อุณหภูมิ ยี่สิบแปด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง ที่ประเทศกัมพูชาที่กรุงพนมเปญ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบสี่ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ปิดท้ายกันที่ประเทศลาวที่นครเวียงจันทร์ อุณหภูมิ ยี่สิบเจ็ด องศาเซลเซียส สภาพอากาศมีเมฆเป็นบางส่วน ทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของประเทศมีความเร็วลมอยู่ที่ สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงค่ะ
ช่วงนี้ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์จากทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี มีความประสงค์จะรับสมัครบุคคลทั่วไป เพื่อสอบคัดเลือกและแต่งตั้งเข้าปฏิบัติงานเป็นอาจารย์คู่สัญญาจำนวน สิบหก อัตรา ประกอบด้วยสาขาวิชานิติศาสตร์ สาขาวิชาการบริหารงานยุติธรรมและสังคม สังกัดคณะสาขาวิชานิเทศศาสตร์ สาขาวิชาวิศวกรรมซอฟต์แวร์ สาขาวิชาภาษาไทยสาขาวิชาการบัญชี รับสมัครจนถึงวันที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า สอบถามรายละเอียดและสมัครเข้ารับการคัดเลือกได้ที่กองบริหารงานบุคคล สำนักงานอธิการบดี หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อหมายเลข หนึ่งศูนย์ศูนย์สอง และ สองศูนย์สามห้า เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีถึงเวลา สิบหกนาฬิกา ยกเว้นวันหยุดราชการ เทศบาลนครอุบลราชธานีเชิญร่วมสมัครการแข่งขันกีฬาเทศบาลนครอุบลคัพประจำปี สองพันห้ ห้าร้อยห้าสิบห้า ในช่วงเดือนมีนาคมถึงเดือนพฤษภาคม โดยจัดการแข่งขันทั้งหมด สาม ชนิดกีฬา ซึ่งประกอบด้วยบาสเกตบอล ฟุตซอล และฟุตบอล ผู้สนใจสามารถสมัครได้ที่สำนักการศึกษาเทศบาลนครอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ต่อ หนึ่ง สอง เก้า และ หนึ่ง สาม เก้า ในวันและเวลาราชการ เทศบาลนครอุบลราชธานีได้จัดหน่วยบริการด้านสุขภาพเชิงรุกในตลาดสด สวนสาธารณะและวัด ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี โดยจัดเจ้าหน้าที่ออกให้บริการตรวจสุขภาพเบื้องต้น ตรวจสุขภาพช่องปาก ให้คำแนะนำด้านสุขภาพ ตรวจสมรรถภาพทางกาย และบริการนวดแผนไทย ตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ ถึงเดือนพฤษภาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ดังนั้นเทศบาลจึงขอเชิญชวนประชาชนรับบริการได้ฟรีจากหน่วยบริการด้านสุขภาพ โดยวันเวลาและสถานที่สามารถสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ หก ศูนย์ หก ศูนย์ ต่อ หนึ่ง แปด หก ในวันและเวลาราชการ คณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี เปิดรับสมัครเยาวชน อายุระหว่าง เก้าถึงสิบสอง ปี จำนวน หนึ่งร้อย คน เข้าร่วมโครงการค่ายวิทยาศาสตร์สำหรับเยาวชนรุ่นที่ สามสิบ ระหว่างวันที่ ยี่สิบห้า ถึง ยี่สิบเจ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ณ คณะวิทยาศาสตร์ เพื่อเปิดโอกาสให้ประชาชนและเยาวชนได้เรียนรู้เรื่องมหัศจรรย์เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมและสมัครได้ที่สำนักงานคณะวิทยาศาสตร์ โทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สาม ห้า สอง ศูนย์ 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 ต่อหมายเลข หนึ่งสี่ศูนย์ศูนย์ และ หนึ่งสี่สามหนึ่ง
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามนะคะ ที่ถามคุณผู้ชมไปว่าจังหวัดใดพบผู้ป่วยโรคอุจจาระร่วงมากที่สุดค่ะสำหรับคำตอบที่ถูกต้องนะคะ คือข้อหนึ่งค่ะ จังหวัดอุบลราชธานี วันนี้ขอแสดงความยินดีกับผู้โชคดีด้วยนะคะ ติดต่อรับของรางวัลนั้นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้สองที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะ ส่วนในท้ายข่าววันนี้นะคะ ก็ขอขอบคุณเนวด้ารักคุณนะคะ รวมไปถึงห้างยิ่งเจริญ ศูนย์รวมชุดกีฬาครบวงจร และก่อนออกจากบ้านในวันนี้คุณผู้ชมอย่าลืมตรวจเช็คสภาพการจราจรบนถนนชยางกูลทั้ง สี่ จุด ผ่านกล้องวงจรปิดช่อง ซี ซี ที วี นะคะ และติดตามข้อมูลข่าวสารการท่องเที่ยวของจังหวัดอุบลราชธานีได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไกด์อุบล ดอท คอม ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วนะคะ เราทั้งสองคนพร้อมทั้งทีมข่าวราชธานีเคเบิลทีวีลาคุณผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ